สวัสดีครับผมครับตอนนี้ผมอยู่ณจุดที่ทุกคนกำลังติดตามนะครับผมนั่นก็คือถนนเส้นระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมซึ่งณตอนนี้ก็คือ ตัดขาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมห้ามรถทุกชนิดนะครับ มานะครับหรือว่าไอ้สัญจรตรงนี้นะครับแต่ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับผมจากความทุกข์เนาะ <laughs> ก็จะมีความสุขครับ <laughs> เมื่อกี้ยังเหรียญน้ำกันเยอะครับ ครับพูดนะอันนี้ไม่ได้จัดฉากนะครับเพิ่นมาเองนะครับ <laughs> แมนยงย่อเอาเลยครับผมเอาเลยนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ท่านรองครับผมขออนุญาตให้ท่านรองรายงานสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับว่าณตอนนี้เป็นยังไงนะครับน้ำท่วมตรงนี้ครับผม
ครับแล้วตอนนี้นะครับน้ำท่วมทางหลวงหมายเลข214นะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดแต่ว่าน้ำท่วมอยู่ระหว่าง บ้านบ่อจนถึงสะพานลำชีนะครับระหว่างกิโลเมตรที่23บวก200จนถึง กิโลเมตรที่27บวก 800ระยะทางรวมก็ประมาณ
โอ้โห
4,600 เมตรนะครับ
4 กิโลเลยครับ
ครับ4กิโล600 เมตรนะครับผม
ครับ
ครับช่วงแรกนี่น้ำจะท่วมอยู่ ท่วมสูงนะครับประมาณ85 เซนถึง90 เซนนะครับตอนนี้
ครับ
ระดับน้ำก็ยังทรงๆก็ ลดลงบ้างนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับผม
ครับ
ช่วงที่2นี่ จากกิโลเมตรที่24 400จนถึงกิโลเมตรที่27 800ระดับน้ำก็สูงประมาณ40 เซนถึง45 เซนนะครับก็ระดับน้ำก็ยังทรงๆและลดลงบ้างนิดหน่อยครับ 2-3 เซนนะครับ ระดับน้ำจากเมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเราก็ เปิดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนบางส่วนนะครับ
ครับ
ให้ช่วงที่2นะครับช่วงจากกิโลเมตรที่24 500จนถึงกิโลเมตรที่28ขอประทานโทษครับ27
ครับผม
800ก็คือจากบ้านโจด
ครับผม
จนถึงบ้านท่ากลาง
อือฮึ
ก็เปิดให้ ประชาชน ได้วิ่งบางส่วนนะครับคือรถขนาดใหญ่
ครับ
นะครับเปิดให้วิ่งฝั่งเดียว
อือฮึ
ด้านซ้ายทางนะครับเพราะว่าด้านขวาทางในน้ำสูงอยู่
อ๋อ
นะครับ ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
บางส่วนนะครับ
ครับ
เพื่อ ยังวิ่งได้นะครับเพื่อให้วิ่งได้นะครับผม
ครับแต่ว่าท่านรองครับตรงนี้ก็คือหามเลยแมันบ่ครับด้านหลังของผม
แต่ช่วงแรกนะครับช่ว
อือฮึอ่ะโอเคครับท่านรองยังไม่อะไรครับผม
งด้านหลังเรานะครับช่วง กิโลเมตรที่23 200จนถึง กิโลเมตรที่24 300
ประมาณกิโลกว่าๆเลยบ่ครับ
ครับประมาณกิโลเศษๆที่เราเห็นข้างหน้านะครับ
ครับ
ตรงนี้ยังไม่ปล่อยให้วิ่งครับเพราะว่าน้ำยังลึกมากครับ
โอ้ มีทุนมีหยัง
ครับอันนี้มีทุ่นอยู่
ดักเลยครับ
แล้วก็ตรง
เตือนเนาะครับ
ครับเพื่อไม่ให้รถวิ่งผ่านเลยครับ
อืม
เพราะว่าช่วงปลายเนี่ย มันจะมีของ พันกระสอบทรายของชาวบ้านนะครับบ้านหนองบัวที่อยู่
ครับ
ด้านซ้ายทางนะครับเพื่อ เป็นกั้นกระสอบทรายเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้น้ำเข้าไปบ้างแล้ว
ครับ
นะครับก็ตอนนี้กำลังปั้นกระสอบทรายและสูบออก
ครับ
นะครับเลยต้องช่วยกันช่วยประชาชนในพื้นที่ด้วยเพื่อไม่ให้รถวิ่งลงไปแล้ว ทำให้ น้ำไปปะทะกระสอบทราย
ถ้าสมมติว่าพี่น้องที่สัญจรถ้าจะเอามา
ครับ
จากกาฬสินธุ์ไปร้อยเอ็ดนั้นถ้าลองแนะนำเส้นทางไหนได้แน่ครับครับ
แนะนำเส้นทางครับคือ ถ้ามาจากกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ กาฬสินธุ์นะครับมาถึงแยกบ้านบ่อซึ่งจะไปต่อไม่ได้เพราะเป็นจุดน้ำท่วมอยู่ตรงนี้นะครับ
คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับตัวนี้ที่น้ำท่วมก็คือ มาทางด้านเลี้ยวซ้ายมาทาง
ไปทางหนองค่ำเนาะ
ไปทางร่องคำแล้วผ่านร่องคำไป ไปสี่แยกอำเภอโพชัยนะครับเลี้ยวขวา
อือฮึ
ทางหลวงชนบทหมายเลข101 4079นะครับ
ครับ
ต่อด้วย ทางหลวงชนบทหมายเลข4026นะครับเข้า
ทะลุ
อำเภอเชียงขวัญไปที่
ออกบายพาสร้อยเอ็ดเลยเนาะ
ครับไปถึงบายพาสร้อยเอ็ดเลยครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง แขวงทางหลวงกาฬสินธุ์นี่ ให้ความ อำนวยความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับ ครับก็จะ
ทั้งด้าน บ้านหัวแฮดแล้วก็บ้านท่ากลางครับ
ครับครับ
มี2 จุดครับ
ครับจะได้กับประชาชนทุกคนให้กำลังใจนะครับผมเบิ่งจากคอมเมนต์ที่ผมมาถ่ายคลิปก่อนนะครับท่านรองครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วท่านรองด้านหลังนี่เพื่อนเห็นหยังครับผม
ครับผม อันนี้ ทะเลน้อยครับทะเลน้อย
โอ้มวนหลายลูกหลานลูกสาวมาจากไหนลูก มาจากไหนลูก
แล่นมาแข่งใหม่ครับ
โอ้โหแต่แม่นผมกับสีมวนประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับท่านรองครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับเป็นกันเองมากเลยครับขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ที่ให้ข้อมูลนะครับกับสำหรับประชาชนนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้สัญจร
ครับผมครับสวัสดีครับ
ที่เพิ่นอยู่ในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่ก็ตามครับนะครับผม อีกสัก 4-5 ปีนะอาจจะได้เป็นแชมป์ว่ายน้ำแห่งประเทศไทยก็ได้ครับพี่น้อง นะครับโอ้ได้หัดว่ายน้ำ มีความสุขหลาย นี่ครับแม่ค้าเพิ่นก็มาครับวิกฤตเป็นโอกาสนะแม่ปกติคุณอาไป ขายทางไหนครับ
อ๋อปกติรอนำบ้านล่ะค่ะ
รอนำบ้านมื้อนี้ก็เลยมาหม่องนี้เลยเนาะ
ก็เลยมานี่ค่ะ <laughs> พ่อเพิ่นมาเล่นน้ำเบิดไหมค่ะ
ได้ขายดีเลยบ่เด็กน้อยหลาย อ๋อครับเอาบ่เป็นหยังครับ
ก็เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ได้ขายเรื่อยๆนะครับคุณอาเพิ่นบอกนะครับ
ค่ะผู้ไปผู้มาล่ะค่ะ
ลูกชิ้นนะครับผมลูกชิ้นแล้วก็มี
ปกติไปบริการเพิ่นฮอดบ้านพุ่นแล้วบัดนี้เพิ่นพากันมาพี่
ผลไม้ดอง
<laughs> ก็เลยได้มานำเพิ่น
ไอติมก็มีนะครับแมกโนเลียนะครับผม นะครับสวัสดีครับผมคุณลุง เมื่อบ่ล่ะแต่ละมื้อ
พอแล้วครับ
พอได้ขายมันบ่ ครับ
พาหลานมาเล่นน้ำพอดี
พาหลานมาเล่นน้ำได้ขายไอติมน้ำแม่นบ่ครับ
ครับครับ
ท่วมนะเขาเจ้าอำนวยความสะดวกนะ มันจะได้รีบกู้ถนนน่ะนะน้ำผ่านในโจทย์เราอะนะ
บ้านโจดไป
จากบ้านโจทย์ไปบ้านท่าการกิโลนึง
ท่ากลาง
ไม่ยู่ข้าวจากลำดีห้อง
เรียนป้ายทะเบียนให้ประมาณนี้ผม
โอ้นี่ครับคุณน้าเพิ่นกำลังเฮ็ดงานนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นอู้เด้นี่เฮ็ดหยังครับน้า
เช็คป้ายทะเบียนรถให้พวกไอ้ที่มันหล่นนะครับผม
แหม ครับ
ถ้ามีคนมาสอบถามก็บอกคนว่าป้ายทะเบียนหยังถามหาเห็นก็บอกแนะนำเราไปเอาหมองหันหมองนี้ครับ
อื มๆๆๆๆ โอเคครับผมนี่ครับทีมงานครับอยู่นี่จักมื้อกันแล้วครับผม
เดี๋ยววันพฤหัสแล้วครับ
บ่แม่นไอ้ภรรยาเพิ่นให้ออกจากบ้านแล้วบ่ครับ
ประมาณพุ่นแล้วครับผมเพิ่นก็ให้ออกแล้วครับมาไกลปานนี้
เอาครับสู้ๆครับให้กำลังใจด้วยครับเด้อครับอืม
ครับผม จำทางเมื่อบ่ได้แล้ว
<chuckles>